บัวแปดขวบบัวแปดขวบนี่พิจารณาความตายไงรอบัวเอามาให้บัวสิ ป้าป้าป้ากอบ พิจารณาไม่เป็นอธิบายไงลูก บัวบัวที่อธิบายที่ลูก ความตายบัวพิจารณาไง บัวแปดขวบ บัวพูดเองก็ได้อะพูดไม่อะ บัว พูดใหม่ที่ลูกอ่ะแปดขวบหนูพิจารณาความตายไงลูก ให้พูดใหม่เลยคนเก่งอ่ะบัว ต้องกระซิบไปพี่ก็พูดเดี๋ยวเดี๋ยว
ติดต่อผ่านล่ามครับ
อะไรมันไม่ได้ยิน
บัวนี่พูดเองแปดขวบพูดเองลูกอ่ะ
พูดดิพูด
เกื้อกูลคนอื่นลูกอ่ะไหนดูหนูพิจารณาความตายไงหนูเล่าสิลูก เวลาหนูพิจารณาความตายหนูพิจารณาไงลูกลองเล่าสิเอาบัวเอาใหม่ไป พูดดีๆลูกมันออกไปทั่วโลกนะลูกเนี่ยพูดดีๆ
อืม
อ่ะ
บ
เอาตั้งใจพูดลูกเผยแพร่พระธรรม หนูพิจารณาไงลูกแปดขวบบัวแปดขวบพิจารณาความตายหนูหนูพิจารณาไงลูกหนูเริ่มต้นพิจารณาไงอะไรนะ
รอรอ
เราเป็นศพ
เออพูดพูดชัดพูดไงแล้ว
เขาจับเราเป็น ไปพิสูจน์ศพแล้วมันจะเป็นยังไงแล้วก็เอา missile มาใส่แล้วก็เอาระเบิดนิวเคลียร์มาใส่
เออพูดสิ
เราเป็นศพแล้วเอา เขามีเอามาพิสูจน์ศพแล้วอีกครั้งก็คือ เอออะไรนะเรา รถเราเล่นรถไฟของอยู่แล้วรถไฟเหาะพังแล้วรถไฟของมันก็ตึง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 เละ แล้วพอเรารอดปุ๊บเออ ลานรถไฟตกใส่หัวเราหัวแตกตรงกลางตรงกลางเป็น เหล็ก เหล็กที่มันอยู่ในรางรถไฟ
อ๋อมาเสียบหัวเราเลย
ครับ
แล้วเป็นไง อ๋อเขาจินตนาการไปเล่นในไอ้ไอ้รถตีลังกาเหรอ
แล้วอีก แล้วก็
รถไฟตีลังกาพังมาเหล็กมาเสียบหัว
นอน อีกอย่างก็คือนอนลงไปแล้วมีคนมาเอา เอาแท่งเหล็ก ชิดใส่ตาเราเป็นวงกลมแต่ว่าแล้วก็ดึงลูกตาเราออก เอาเอาลูกตาไปขายครับ
อ่าแล้วเป็นแง่แง่ไหนอีกพิจารณาแง่ไหนอีกความตาย
ก็คือเราไปอยู่ในสนามรบแล้วเขายิงมาใช่ไหมครับแล้วเขาก็ ยิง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 จนหัวเราเป็นรูแล้วเขาก็ควักสมองเรามาโยนทิ้ง ก็คืออีกอย่างหนึ่งก็คือเขาจับตัวเราไป แล้ว วางยาสลบแล้วก็หั่นตรงกลางแล้วก็แกะตรง แกะตรงหน้าเราแล้วก็ เป็นรูแล้วเขาก็ควักลูกตา ลำไส้แล้ว ออกมามันมันเลือดไหลแล้วเขาก็ใช้สปูน ตัก แล้วก็ใส่กระป๋องเอาไปขายครับ
อย่างนี้หลับไม่ได้แล้วเพราะรู้แต่ละอย่างไม่โหด
เออ
มันมัน
เออ
มันเป็นการพิจารณาที่ Amazing มาก
โอ้โห
ดูแบบว่าแฟนตาซีสุดๆ
โอ้ล้ำเลิศมาก ดีมาก
อะไรไงอีก
เราเราทนกับชีวิตตัวเองไม่ได้แล้วเราก็เอามีดมาแทงที่ตรงสมองเราแล้วก็ควักออกมาแล้วก็เอาไปบริจาคให้นกแร้งกินครับ
อ๋อนกแร้งกินโอ้โห
อื ม
แล้วพอมาเห็นเขาก็ จับเอาไปทดลองควักไส้ควักพุงเอาน้ำใส่แล้วก็เอาไป เอาไปโยนในน้ำลวกแล้วให้กุ้งกิน
โอ้โห กินด้วย สุดยอด
โอ้ละเอียดมากเลยเออแง่ดีโอ้โหหลายแง่หลายมุมจริง
เก่งมาก
อย่างนี้ไม่หลับแน่เลยหมอก็เว้ย
อย่างเงี้ยพี่แจงยังไม่หลับเลยถ้าอย่างเงี้ยโอ
อย่างนี้ไม่หลับเลยแล้วเนี่ยโอ้โหหลายแง่หลายมุมพิสดารมากเลยตายท่าพิสดารทั้งนั้นเลยเนี่ย ได้ไงอีก
ก็คือเราอยู่บนเรือแล้วตอนนั้นเสากระดงเรือตกลงมามันแหลมเกินไปแล้วมันอยู่บนหัวเราแล้วมีปลาฉลามมางับหัวเราไปมีแต่กระดูกอยู่ตรงนี้มีหนอนออกมาตึ๊กตึ๊กดุ๋มดุ๋ม เลย แล้วก็ตอนนั้นเน่า ผูกคออยู่ตรงน้ำ ตึงตึงแล้ว ก็หนอนก็แฉะแซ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 ะไม่ทันไรเสือมางับกินบนเรือสู่
หมอก๊อฟไม่หลับแล้วแบบเนี้ย มันต้องมาปรึกษา
จานบัว
บัวละแปดขวบแล้วเนี่ย
บัวเอาหนังที่พี่แนะนำก็คือเขาเขา เออเออเอาสมอขึ้นมาแล้วเขา ก็มีจระเข้มางับหัว แล้วก็มีหมามาหมามาว่ายน้ำแล้วก็ขึ้นเรือแล้วมันก็ มาจุกจุกจุกกินบนเรือจนไม่เหลือใครบนเรือแล้วหมาก็ตายเพราะจระเข้กินอีกครับ
หลวงตาเจ้าคะมันจะเป็น
เอ๊ะ
มันมันจะเป็นหนังเรื่องหนึ่งเจ้าค่ะหลวงตาที่เป็นนักวิทยาศาสตร์กับกลุ่มสัตว์ป่าแล้วเขาเดินเรือกันค่ะเขาแล้วเขามีรายงานว่าไปเจอจระเข้สิบฟุตให้เจอเขาไปเจอจระเข้สิบฟุตแล้วเขาก็แบบ ก็มีนะไปมีตำรวจผู้ช่วยตำรวจนักโบราณนักผู้วิจัยผู้วิจัยอีกสองคนจ้าจ้าจ้าและมีผู้วิจัยสองคนแล้วจากนั้นมันก็จะมีฉากหนึ่งเจ้าค่ะหลวงตาที่คนวิจัยอ่ะ เขาคนนั้นเขาชักสมอเรือขึ้นแล้วคนวิจัยเขาก็ทำชะโงกหัวไปดูว่าเออมันขึ้นมามันขึ้นมาหมดยัง แล้วก็จะมีจังหวะหนึ่งที่อยู่ไอ้เข้มันก็ขึ้นมาแล้วก็งาบหัวลงไปกินอ่ะตอนนั้นน่ากลัวมากเป็นฉากที่น่ากลัวมาก
อ๋อบัวก็เลยอันนี้มาจินตนาการนะ
เจ้าค่ะ
อืม อะไรก็งับโดนงับหัวหมด บัวอะไรก็โดนคาบหัวเลยไส้ไหล
อัน
มันขึ้น
อันนี้ถ้าอันนี้ อันนี้จริงๆนะครับก็คือถ้าเราคุยกันแบบอยู่แบบนี้แล้ว พัดลมตรงที่มันหมุนหมุนแบบเนี้ย ตรงฝาคาบหลุดแล้วมันมีใบพัดแหลมๆใช่ไหมครับมันตกลงมาแทงหัวเรา หลุดครับหลุดอย่างเดียวหัวหลุดครับ แต่ยังไม่พอครับ คนได้กลิ่นเลือดครับไม่ใช่คนปกติคนมากินคนครับ
บัวพิจารณาสงสัยบัวพิจารณาบ่อยไหมลูก
ไม่บ่อยเหมือนพี่เขาเขา
โอ้บัวก็พิจารณาบ่อยอย่างนี้เลยเหรอโอ้โหเก่งมากเพิ่งรู้ว่าบัวพี่แปดขวบนี่พิจารณาบ่อย บัวพิจารณาตั้งแต่กี่ขวบลูกเนี่ย
ไม่รู้ครับไม่รู้ครับไม่รู้
หกขวบปะตั้งแต่หกขวบเริ่มพิจารณาแล้วมั้งเอ๊ะ
ไม่รู้ครับ ตอนนั้นยังบอกว่าตอนนั้นห้าขวบแล้วเขาก็บอกว่าหกขวบ
ห้าขวบห้าขวบพิจารณาอะไรสัตว์ตาย ใช่ไหม
ตอนนั้นยังดูเรื่องที่มีคนดำๆแล้วก็ใส่หน้ากากแล้วมาแตะกวางอยู่เลยครับ
ตอนนั้นก็มาเล่าตั้งแต่หกขวบที่เขามามาพิจารณาสัตว์ที่นี่ตายนะลูกนะใช่ไหมที่มาเห็นสัตว์อันนี้ตายแล้วเขาไปพิจารณาไงว่าเขาก็เขาแรกเขานึกว่าเขาไม่ตายมันยังมีวิดีโออันนี้เขาอยู่เลย
ครับ
ตอนนั้นเขายังหกขวบอยู่มั้งเขาบอกตอนแรกเขาเกิดมาเขานึกว่าคนเราไม่ตาย พอเขามาเห็นสัตว์ก็ต้องตายอะไรก็ต้องตายเขาเลยโอ้เราเกิดมาทุกคนต้องตาย
ตอนนั้นผมผมตอนนั้นผมคิดว่า เราน่าจะเป็นอมตะนะต้องดูแลตัวเองดีๆเหมือนที่หมอเขาพูด
แล้วเป็นไงสุดท้าย
อ๋อตอนนั้นผมไปดูแล้วใช่ไหมครับแล้วตอนนี้มาเห็นเออที่ป้าหญิงแต่งเป็นขวางเน่าอะค่ะ
โอ้ภาพกวางเน่านะ กวางตายเน่า
ครับ
แล้วบัวมันรู้สึกไงว่าคนเราทุกคนเกิดมาต้องตายบัวก็ต้องตายเนี่ยมันรู้ตอนไหน
ก็ตอนตอนนั้นนะครับตอนนั้น
ตอนวินานนั่นเลยเห็นเห็นสัตว์ตายนั่นเลย
ตอนนั้นครับ ตอนนั้นครับตอนนั้น
ตอนนั้นก็ห้าหกขวบเอง
แต่ผมว่าสมควรที่จะเป็นมนุษย์มากกว่านะครับมนุษย์รถชนตายไปไป อันนี้น่าจะกลับเข้าเรื่องเดิมเลยมนุษย์รถชนตายมันไปสะดุดกับเสากระดงที่มันเป็นป้ายชึก หัวหลุดออกมา
หัวหลุดอีกเลย
ตัว ตัวนี่ตัวโดนรถชนตัวโดนรถ
รู้สึกชำนาญเรื่องหัวหลุดมากเลย
ตัวโดนรถชนไปอยู่ที่ทะเลเครื่องบินกำลังลง ไปที่ทะเลเครื่องบินบินเฉียวไปติดหน้าเขาก็นึกว่านกแต่ที่จริงเป็นคนครับ แล้วไปอีกทีก็บินเดอะทำกระแสลงไปโดนใบพัดเครื่องบิน เครื่องบินตกครับ เครื่องบินตกแต่คนละครับเละหมดครับ แล้วคนในเครื่องบินครับ ฟืดหมดเครื่องบินครับ
ตายหมดเลย
ตกเครื่องบินตายครับ
อืม พี่น้องคู่นี้สุดยอดเลยสิบขวบกับแปดขวบ แต่ก็ปฏิบัติมาแต่หกขวบนะบัวบัวเขาห้าขวบหกขวบก็มาเจอหลวงตาแล้ว ฟ้าใสก็แปดขวบตอนนั้น เนาะแปดขวบบัวบัวหกขวบ เขาก็ เริ่มพิจารณาแล้ว ทีแรกนึกว่าเกิดมาเป็นอมตะ ตอนนี้รู้แล้วว่าตายทุกคนเกิดมาต้องตาย
ตอนนี้ตอนนี้ บัวดูคลิปอันนั้นได้แล้วที่เป็นผู้หญิงการเกิดมา ไม่ใช่ที่เป็นผู้หญิงแล้วก็แม่ตายโดนใน
คลิปอะไรนะ ฮะ
ปัจจาตรา
ปตาจารา
พัดภาค
ของปานของปานธน
ฮะ
ปานธนพรครับ
พรใช่ไหม
อ๋อไปดูดูคลิปปานธนพรเพลงปานธนพรใช่ไหมที่เป็น
เรามีความพลัดพรากเป็นธรรมดา
ครับ
หนอนขึ้นใช่ไหมดูได้แล้ว
ครับ
ฮะ
อ๋อความพัดภาคครับ
ฮะ
ปัจจาตราที่นาง
มะ ประกันลา
อ๋อปัญจาต ปปตาจลาอ๋อดูคลิปปตาจลา ที่ตายเนาะ
ตอนนั้นเออ แต่ว่าผมยังไม่ทันตอนนั้นผมไม่ทันดูเด็กเดินนกเหยี่ยวแต่ผมก็จินตนาการได้ครับ แต่เป็นเครื่องบินแทนเหมือนที่เล่า
เด็กโดนเหยี่ยวโดนนกเหยี่ยวคาบไปกินเนาะเยี่ยวเฉียวไปกิน
ครับ แต่ผมคิดว่า นกเหยี่ยวเด็กลื่นเกินหักเป็นสองท่อนครับ
อืม
ส่วนนกเหยี่ยวก็ได้แต่คาบไส้มีเลือดไหลท่วม แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือคนเขาเดินเขาเป็นนักดับเพลิงแล้วเขาก็เดินไปเดินไปแล้วก็ไปฉีดน้ำใช่ไหมครับแล้วเขาก็ไปฉีดน้ำแล้วไฟอ่ะมันลุกครอบ เออเป็นวงกลมอะครับสายฉีดน้ำก็เลยไฟละลายจน เออมันขาดครับ แล้วเขาก็โดนไฟครอบครับแล้วโดนไฟครอบใช่ไหมคะมันก็ไหม้สิครับไหม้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 เหลือแต่หน้ากากที่กันไฟกับ เออฝุ่น ฝุ่นที่มันเป็นจากธาตุดินนะครับที่เป็นกระดูก เหลือแต่แค่นั้น ไอ้นั่นไม่ใช่
ใครพิจารณากายไม่เป็นเดี๋ยวปรึกษาฟ้าใสกับบัวนะ ว่าพิจารณายังไง อีกหน่อยเป็นผู้เชี่ยวชาญเลยทั้งคู่พิจารณาทุกวันนะลูกนะพิจารณาบ่อยๆนะครับ
ครับแต่ว่าถ้าบัวพูดถึงได้หมดครับแม้แต่คนที่ไปเขียนว่าตอนนั้น เออ จะดับเทียนตรงนั้นไปดับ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 แล้วตรงนั้นอ่ะ มันขึ้นไฟมันมันขึ้นมีดแล้วมันไปอยู่ที่ตัวเราแล้วเราเราก็ต้องกิ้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 งกลับไปไหว้ เออไม่วัดละเองแล้วทุกคนในวัดได้หมดเลยครับ
ตายหมดเราด้วย โอ้จินตนาการโอ้เห็นคนไปดับไฟเทียนพระประธานก็นึก ว่าเราไฟไหม้หมดแล้ว โอ้ ก็เห็นอะไรก็ เอามาพิจารณาได้หมดเลย
อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง คนตัดไม้ครับ ถือเลื่อยอยู่จะไปตัดไม้พอดีต้นไม้อันนั้นมีเทวดาเทวดาใช้กระบองของเทวดาฟาดเปี้ยงเลื่อยเลื่อยมันไปปี๊ด เฉาะตัวเองเป็นสองท่อนครับแล้วเขาอ่ะมาเห็นใช่ไหมครับ คนที่มาเห็นอ่ะเขาไม่ได้คิดอะไรหรอกครับเขาอ่ะเห็นเพื่อนตายเขากลับดีใจครับ เขาอ่ะเอาร่างกายของเราอ่ะไปบริจาคไส้เอาไปให้หมูกิน หัวใจเอาไปบริจาคเพื่อได้เงินรวยๆแล้ว ตาลูกตาบริจาคให้คนจะได้รวยๆอีกแล้วสุดท้ายเขาก็ต้องตายเพราะว่ามีคนเพราะว่าเขาดวลเหมือนกันเขาจะตัดแล้วอีกคนหนึ่งเพื่อนของเขาก็ยังมา เอาตัวเขาอ่ะมันเหมือนกรรมอะครับ แต่บัวไม่รู้นะครับว่าทำไมบนโลกนี้เขาต้องใช้กระดาษด้วย กระดาษแลกแลกแลกของกัน
ใช้กระดาษแลกของเลย
โอ
ธนบัตรนะ
้มันก็จะจงใจใช้กระดาษเป็นเงินแลกของกัน
กระดาษแลกของ บัวไม่รู้ว่าเอาไว้ทำอะไร
เขาสมมุตินะลูกสมมุติ สมมุติเอาสมมุติมาซื้อขายแลกเปลี่ยนกัน
ถ้าบัวเป็นรัฐมนตรีได้บัวเลิกใช้กระดาษแบบเลิกใช้แล้วให้คนมาแบ่งปันกันจะเอานี่ วันนี้ครับ
ก็ต้องให้ทุกคนก็ต้องมาแลกกันเหรอ
ใช่ครับผมก็งงคนโบราณยังดีกว่า
บัวครับขอโอกาสบัวครับคือว่า เอ่อที่ที่ป้าฟังอ่ะก็คือเหมือนคือบัวพิจารณาความตายตลอดใช่ไหมทีเนี้ยแล้วตอนพิจารณาความตายเสร็จแล้วอ่ะเหมือนกับแต่ละฉากอ่ะมันจบที่ว่าตัวเราตายใช่ป่ะเราแต่ว่าเราบัวพิจารณาอสุภกรรมฐานความเน่าเปื่อยผุพังต่อไหมหรือว่าแค่ตายไปเฉยๆเราก็เราก็ขึ้นฉากใหม่เลย
ยังไม่หมดครับอันนี้ก็ต้องมีคนเอาไปเผา มีคนเอาไปเผาเขาก็อาจจะมีคนข่มขืนก็ได้ ข่มขืนนะครับ หรือว่าเอาแอบเอายังเอาร่างกายของเราเอาไปให้ผู้อื่นใช้อีก
แล้ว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 สุดท้ายอ่ะร่างกายที่ที่มันตายแล้วอ่ะมันหายไปยังไงอ่ะหมายถึงว่าบัวพิจารณาต่อจนมันสลายกลายไปเป็นดินไปเลยหรือว่าพอคนอื่นเอาขายไปเอาเอาไปขายก็คือเหมือนกับว่ามันก็คือสลายไปแล้ว
ยังไม่ ยังไม่สลายค่ะเพราะว่ายังมีต่อทุกตอนค่ะเพราะว่า ยังในหัว ในหัวใจยังมีหนอนหนอนก็แทรกซึมเข้าอีกคนหนึ่งประมาณนั้นเลยครับ
อ๋อก็แสดงว่ากว่าจะจบเรื่องนึงของบัวก็หนักก็ยาวเหมือนกันสิใช่ไหม
ยาวเป็นวันเลยครับ
โอ้ แล้วแล้วตอนบัวเล่นกับพี่ฟ้าใสหรือว่าเล่นอย่างอื่นหรือเรียนหนังสือเงี้ยบัวก็พิจารณา อันเรื่องนี้ต่อเนื่องไปเลยไหม ตอนเรียนหรือว่า
อันนี้บัวพูดจริงๆนะครับพี่ว่าใส่เขาก็ไม่พิจารณาบ่อยเท่าไหร่ละครับบัวก็บางครั้งก็ไม่พิจารณาบ่อย
เธอเคยบังคับฉันไหม
ไม่ บัวก็บางครั้งก็พิจารณาบางบางครั้งก็ไม่พิจารณาครับผมอันนี้ยอมรับจริงๆครับ
โอ้โห ลูกผู้ชายตัวจริง
อยากฟังอีกไหมครับ
อยากฟังครับแล้วแล้วพอบัวพิจารณาอย่างเงี้ยแล้วบัวกลัวความตายไหมครับ
เออบัวว่า เออ รู้สึกดีเพราะว่าท่านน่าจะได้มาฆ่าพี่ไง
เอ้า
<laughs> ก็ โอ้ บัวว่านะบัวก็ได้อยู่นะนะบัวไม่กลัวตายเพราะว่า ตอนเด็กๆบัวนึกว่าตัวเองเป็นโควิดแล้ว ตอน
มันเพิ่งมาเมื่อปีที่แล้วเองนะ
เออเออนะ เมื่อปีที่แล้วใช่ใช่ใช่
มันมันเพิ่งมาเมื่อสองพันสิบเก้า
บัวเป็นหวัดบัวน่าจะเป็นหวัดแล้วบัวนึกว่าตัวเองเป็น โควิดไปแล้วอะแต่ว่าบัวก็แอบแอบหน่อยเพราะว่าไม่อยากให้บ้านเดือดร้อน <laughs>
แล้วการที่บัวไม่กลัวตายเป็นเพราะว่าบัวพิจารณาความตายบ่อยๆเหรอหรือว่าเป็นเพราะอย่างอื่น
ภัยพิบัติมาครับ บัวบัวว่า ยังไงก็ไม่รอด ยังไงก็ไม่รอด บัวว่าถ้าบัวอาจจะโดนคนใส่รถตู้ไปแล้วก็ชิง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  หรือว่าคุณหมออาจตอนเรารักษาคุณหมออาจจะมาชิงไม่มีค่าแล้วเอาไปขายไป
บัวดูสควิดเกมอะ เธอดูสควิดเกมมากเกินไปนะบัว
แล้วตอนนั้นบัวดู อะไรดิแล้ว ตอนนั้น บัวบัวเห็น ไอ้เนี่ย ตอนนั้นบัวเห็น ไม่กล้าเล่าอ่ะ ตอนขึ้นไป
โอ้ยพอพูดอย่างนี้อยากรู้เลยอ่ะบอกไงดี
มันเป็นช่องหนึ่งชื่อ เอฟ เอ็น Diary เขาจะเล่าแต่เรื่องหลอนๆ มีเรื่องหนึ่งชื่อเรื่องฮาราคิรี เป็นพิธีกรรมของซามูไรของญี่ปุ่น ต้องเล่าให้ฟังไหมหนูรู้นะเดี๋ยว
อ่ะรู้รู้รู้ฮาราคิรีเคยได้ยินเล่าเลย
คือ
รู้จัก
เป็น
ผิดกฎก็ควักไส้ตัวเองออกมา
ใช่ใช่ใช่ถ้าเกิดทำอะไรผิดเขาจะไอ้นี่เหมือนเขาจะทำกับเป็นการไถ่โทษอะค่ะเพื่อเป็นเกียรติของซามูไรถ้าเกิด ไม่กล้าหน่อยเขาก็แค่แทงตัวเองแต่ถ้าเกิดกล้ามาเขาต้องควักไส้ตัวเองออกมาด้วย มันเป็นการไถ่โทษแล้วนั่นแหละมันคือตรงที่เราเอาไปทำเป็นการพิจารณากายได้
ฮาราคิรีโอเคได้อีก topic หนึ่งแหละ
ไม่ได้ให้จำตรงนั้นครับให้จำตรงที่ควักไส้ตัวเองออกมา
ใช่ไงแต่ว่ามันก็ต้องไปดูให้เห็นฉากนั้นก่อนไงว่าตอนควักมันควักออกมายังไง
ควักมาแบบนี้ <coughs> กินเนื้อตัวเอง
คือเขาเขาจะให้ดูเป็นภาพนิ่งนะคะคือเขาจะเป็นแค่รูปวาดหรือรูปอะไรเพราะ เขาจะมีหน้าที่แบบคนที่เป็นแอดมินเพจ เอฟ เอ็น Diary เขาจะหาข้อมูลมาแล้วก็มาเล่าให้เราฟังแต่แต่ละเรื่องเขาก็ไม่ค่อยพูดเรื่องอะไรที่สร้างสรรค์เท่าไหร่แล้วเขาก็จะมาแบบ dark ๆหน่อย
บัวบัวว่า เราบัวเปลี่ยนเรื่องนั้นนะคะก็ก็คือถ้าเราอยากหาภาพที่มันเป็นพิจารณากายพวกนี้แล้วก็ไปติดตามหลวงตาแล้วก็ไปดูพิจารณากายแล้วมันก็จะมีตึนแล้วก็จะมีคนตายอยู่ให้ดูครับ
อุ้ยอันนั้นมันน่าเบื่อสู้แบบของบัวไม่ได้อันเนี้ยดูแบบน่าติดตาม อันเนี้ยทำให้ไม่ง่วงด้วยแล้วก็อีกอันนึงที่อยากรู้ว่าค่ะบัวเวลาบัวพิจารณาจนจบเรื่องแล้วใช่ปะพอขึ้นพอขึ้นวันใหม่เนี่ยบัวพิจารณาเรื่องใหม่หรือว่าเอาเรื่องเดิมมาพิจารณาซ้ำจนมันเบื่อแล้วถึงค่อยเปลี่ยนเรื่อง
ค่ะบัวแบบนั้นค่ะบัวจินตนาการครับก็คืออันนี้คือ คนเขา ทำถนนอยู่ใช่ไหมครับบัวก็เดิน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 ไปเพราะว่าบัวก็ไม่สนอะไรแล้วรถรถที่มัน รถ สามล้อครับ รถสามล้อมันวิ่ง มาไม่ใช่รถตุกๆนะครับรถที่มันเป็นสามล้อเอาไว้ทำ
สามร้อยก็มีคันเดียว
ทำถนน แล้วก็มีที่ เอมีด้านหน้าเป็นล้อใหญ่อะครับแล้วก็ด้านหลังมี
รถขนของ
อีก แล้วมันก็เขาก็ขับขับขับมาเขาไม่เห็นแล้วเขาก็ตื้อบัวบัวหมุนตามล้อแล้วเขาไม่รู้ใช่ไหมครับ
รถบดรถบดใช่ไหม
แล้วเขาอะปั่นปั่นปั่นต่อแล้วมันไป ดูในปูนใช่ไหมครับแล้วพอทำเสร็จเขาอ้าว ทำไมถนนถึงมีรูปคนตายติดอยู่ด้วยครับ
แล้วแล้วตกลงว่าพอบัวสมมติบัวพิจารณาจบเรื่องหนึ่งแล้วอะแล้วบัวพิจารณาเรื่องเดิมซ้ำไหมหรือว่าเปลี่ยนเรื่องเลย
เปลี่ยนเรื่องเลยครับบัวแบบจินตนาการได้เร็วมากครับ
<laughs> เดี๋ยววันหลังคิดไม่ออกพิจารณาไงเนี่ยต้องขอเบอร์โทรศัพท์บัวทิ้งไว้แล้วโทรถามนี่
ถ้า ถ้าเราบริตอนนั้นน่ะถ้าเรา เกือบตายแล้วใช่ไหมคะแนะนำให้เราบินไปประเทศที่มีนกแร้งแล้วพอเราตายใช่ไหมครับก็ให้เขาให้เอาศพเราไปให้นกแร้งกิน จนตาแบบ ให้มัน เหมือนให้เขาถ่ายคลิปด้วยให้คนอื่นดูเพื่อจะได้มีบุญอีก
โอ้สุดยอด
แล้วถ้า เราเดินเดินไปใช่ไหมคะมันเป็นป่าปกติเนี่ยแหละครับแล้วมันมีนายพรานตั้งกับดักอยู่แล้วมันปุ๊บห้อยห้อยหัวครับสักสามสิบนาทีเลือด เลือดมันมาอยู่ตรงนี้นะครับเติดเติดเติดอีกห้าวิครับตายตายอย่างเดียวครับแล้วพอนายพรานมาเห็นเขาไม่รอช้าครับเขาอะชี้เหมือนเหมือนซามูไรครับถอดไส้เราครับมาปิ้งย่างแล้วก็มาขายครับว่านี่ครับคือฮอทดอกครับฮอทดอกแล้วพอกินเข้าไป มี มีมีผักที่เราเคยกินมามีเนื้อที่เราเคยกินมาเขาก็บอกว่าไส้อะไรไส้ไส้ปนๆครับเขาก็กินไป ส่วนหัวใจครับเขาก็บอกว่า ก็เอาเติมเหล็กไปใส่ลงไปใส่ลงไปแต่หนอนหนอนมาสร้างบ้านในนั้นเขาก็ไม่รู้ใส่เหล็กลงไปแล้วเขาก็มาขายให้โรงพยาบาลว่านี่ครับหัวใจเหล็กก็เอามาใส่ให้คนคนเขาก็เออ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 แล้วนี่ครับหนอนหนอนไปมาใช้ใช้ใช้พอพอตายใช่ไหมครับเขามาเปิดพิสูจน์ศพดูอ้าวเฮ้ยมันไม่มีแทบจะไม่มี แบบเครื่องในเหลืออยู่แล้ว แล้วเขาตายได้ไงไม่มีบาดแผลหนอนกินหมดครับ
ป้าว่าป้าเริ่มรู้แล้วเดี๋ยวว่าบัวจะต้องจินตนาการไงเดี๋ยวไปทำบ้างเดี๋ยวเจอกัน
เอ่อไอ้นี่อีกนะคะตอนนั้นบัวยังนึกถึงได้เลยค่ะป่าแล้วมันมีหนอนใครใครส่งมาบัวไม่รู้แล้วบัวจะเอาหนอนออกบัวแบบบัวชอบหนอนนะ แล้วบัวบัวก็แคะหนอนแล้วก็ ให้ อยากให้ผู้หญิงมาทำครับ อยากให้ผู้หญิงมาทำแต่เขากลัวหนอนกันหมด พูดง่ายๆเขากลัวหนอนกันหมดบัวก็ว่าหนอนมันน่ารักนะครับ หนอนกินเนื้อคนนะครับเอามาใส่ในคนอยากรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
กินหมดไง
ครับก็คิดแบบนั้นเลยครับ แล้วตอนเออบัวบัวชอบไอ้นี่ครับอันที่เขาผ่าหัวแล้วก็เอาหนอนเอาแคะเอาหนอนออกมาที่ประเทศอะไรก็ไม่รู้ครับ บัวแบบเออ แบบ ถ้า ปลาเค็มอันนั้นหรือว่าปลาที่เยเลี้ยงไม่ให้จับไอ้นั่นน่ะกับหัวสมองคนน่ะเหมือนกันเลยครับแล้ว คิดว่าถ้ามันกินหมดแล้วเราจะจะมีสมองคิดจำได้ไงครับ
ไม่มี
ไม่มีก็ด่าอย่างเดียวครับ ด่าอย่างเดียวครับ
ได้แปลว่าได้ที่ตายใช่ไหมไม่ใช่ได้ที่แปลว่าแห้งใช่ไหม
ครับ ถ้าถ้า ถ้าเราไป ถามคนป่าว่ามีอะไรกินไหม เขาก็บอกว่าไม่กินไม่มีอะไรกินพอพอดีเราไปโดนกับดักเขาเขาจับเรามากินแทนครับ แน่นอนครับ เอามายำครับยำใส่น้ำพริกหน่อยๆ
จะไปอยู่เผ่ากินคนไหม
แล้วถ้าเรา ชอบลมมากแล้วพัดลมมากแล้วก็เอามาตั้งตั้งไว้สองเครื่องใช่ไหมครับ มันอาจจะหลุด แล้วฝาครอบมากระแทกใส่หน้าเราเป็นรอยหน้าเราส่วนหน้าเรามีเลือดเต็มแบบนี้เลยครับเป็น เลือดหน้าเราอะครับ แล้ว เขาก็ลากเราเอาไป ไปไปขายใช่ไหมครับส่วนใบพัดนั่นไปอยู่ตามพิพิธภัณฑ์เลยครับก็คือเอาไปโชว์ว่าตัวเองนะครับเป็นคนทำตัวเองเป็นคนแบบนี้ กลอกไปกันนะครับกลอก แล้วตัวเราเอาไปขายเหมือนเดิมหมดทุกอย่างครับยกเว้นว่าเขาเอาไปให้ ปลาปิรันย่ากินครับ แล้วถ้าเราเป็นถ้า คิดว่าเราอ่ะโดนแทงตรงนี้ใช่ไหมครับ ก็เอา ก็มีคนลากศพเราไปก็มีครึ่งตัวแบบนี้มันก็มีไส้ย้อยๆออกมามีสัตว์มีอาหารปุ๊ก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 ตามทางที่เราอยู่มีเลือดเป็นเออถังๆอยู่อือ แล้วพอเขาเอามาประกอบเสร็จใช่ไหมครับมันก็ไม่ได้ดูดีแล้วครับเพราะว่ามันเป็น แบบเอาทุกอย่างมารวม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 กันแล้ว บอกว่าเหมือนมีดอะครับเอามาสับสับสับเหมือนเนื้อหมูที่เรากินนะครับ แต่ว่าเราเป็นเนื้อหมูเหมือนที่หมูเป็นก็คือแล้วก็เป็นแบบนั้นเลยครับก็เป็นประกอบไม่ได้แล้ว แล้วก็เอาลิงอ่ะมาฉีกฉีกคน แล้ว เขาก็เก็บใส่ถุงใช่ไหมครับ เออแล้วนี่ หนอนมาขึ้นเต็มครับเขาก็เอาไปให้นกแร้งน้องหมาน้องหมาปิรันย่าประมาณนี้ครับบริจาคให้เป็นอาหารนะครับแต่ยังไม่พอครับให้คนกินหรือว่าเพื่อ เอาไปทำใส่พริกแกงให้คนไม่มีบ้านอยู่แล้วก็เอาไปยื่นให้เขากิน
สุดยอดอ่ะเก่งมากเลยอ่ะ หกขวบนี่จินตนาการเรื่องความตายได้ขนาดนี้
แปดขวบแล้วครับ
แปดขวบแล้วเหรอคะ ขอบคุณน้องบัวกับน้องฟ้าใสนะครับที่ช่วย ถ่ายทอดวิธีการพิจารณาความตายให้ครับผม
ครับ